สูตรการคำนวณบำเหน็จบำนาญข้าราชการแบบสมาชิกกบขที่ใช้เงินเฉลี่ย หกสิบ เดือนนะครับมาเป็นตัวคิดกับเวลาราชการหารด้วย ห้าสิบ นั้นมีผลอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาคำนวณให้ดูนะครับพอดีว่ามีคนมาถามว่าอ่ะทำไมถึงต้องใช้เฉลี่ย หกสิบ เดือนนะครับแล้วก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วตันกับไม่ตันมันต่างกันยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเล่าเกริ่นไว้ก่อนก่อนที่เราจะไปดูการคำนวณกันนะครับว่าสูตรการคำนวณบำเหน็จบำนาญที่ใช้เฉลี่ย หกสิบ เดือนนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> รู้แต่ว่าเขาคิดออกมาแล้วนะครับคือพูดง่ายคือตอนที่เขาประกาศใช้พรบมันจะต้องเขาเรียกนะครับกระทรวงการคลังก็ต้องไปกรมบัญชีกลางก็ต้องไปคิดหาวิธีนะครับที่จะทำให้ ระบบบำเหน็จบำนาญมีความเสถียรภาพนะครับแล้วก็ไปดูในพรบเนี่ยเขาจะเขียนตอนท้ายนะครับ หมายเหตุของการออกพรบตัวนี้ก็คือ เป็น เพื่ <clears throat> อทำให้ระบบบำนาญมีความมั่นคงนะจำไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับทีนี้ ประเด็นก็คือเมื่อเรื่องเข้าสู่จะประกาศใช้ก็ต้องเข้าสภานะครับก็คงจะไปถกแถลงกันที่ท่าไหนนะครับว่าเฮ้ยมันดีต่อประเทศนะครับดีต่อโดยรวมนู่นนี่นั่นจนเขาประกาศใช้เป็นกฎหมายนะครับว่าข้าราชการที่บรรจุ หลังจากนี้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับปีสามสิบเก้าก็คือมีผลบังคับใช้ในปีสี่สิบว่าจะต้องคิดแบบนี้แบบนี้นะนะครับซึ่งผมเองก็ ก็มันมีแต่ความคิดเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันเพราะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็ช่างมันนะครับเอาเป็นว่าเราจะไม่ไปสนใจว่ามันคืออะไรเรามาสนใจดีกว่านะครับว่าผลจากสิ่งนั้นนะครับว่าใช้ค่าเฉลี่ยหกสิบเดือนในการคิด บำนาญนั้นมันมีผลอย่างไรนะครับโดยที่ผมก็จะไปเอาตัวอย่างที่มีเพื่อนๆส่งเข้ามานะครับเอามาเทียบกับคนที่เงินเดือนใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มาดูความต่างนะครับว่าระหว่างเงินเดือน ตันห้าปีนะครับกับ ไม่ตันนะครับก็คือเฉลี่ยหกสิบเดือนนั้นน่ะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระบบบำนาญแบบเดิมที่ใช้เงินเดือนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับแต่พอเป็นกบขเนี่ยใช้เฉลี่ยหกสิบเดือนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของเพื่อนๆนะครับที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูคศสามนะครับ ซึ่งครูคศสามเนี่ยเขาบอกว่าจากจากเพจนี้นะครับที่ไปได้ข้อมูลมาบอกว่าเงินเดือนจะตันอยู่ที่ประมาณ หกเก้าห้าเก้าศูนย์นะครับแต่ทำไมพอผมไปเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกเก้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูตามข้อมูลของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ก่อนอื่น ก็มีเพื่อนๆก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับก็ขออนุญาตข้อมูลทุกท่านนะครับ จากเคสนี้นะครับดูด้านบนก่อนนะครับเคสนี้เนี่ย เป็นนะครับดูนะครับ บรรจุหนึ่งกรกฎาคมนะครับสามสิบเจ็ดเกษียณปีเจ็ดสิบนะครับเงินเดือนปัจจุบัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน เงินเดือนจะตัน หกหมื่นเก้าพัน นะครับทีนี้ผมก็มาลองคำนวณดูว่าอายุราชการประมาณนี้นะครับอายุราชการประมาณสามสิบสี่ปีเนี่ย เมื่อ เอาเงินเดือนมาคิดนะครับจะเกษียณปีเจ็ดหนึ่ง ดังนั้นเงินเดือนปัจจุบันนะครับก็คือตุลาหกเจ็ดนะครับวันนี้วันที่อัดคลิปเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม หกแปด ซึ่งจะเป็นขั้นเงินเดือนของตุลาหกเจ็ดนะครับก็คืออันนี้แหละ แล้วก็คิดย้อนกลับไปสักสามลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับย้อนกลับมาแล้วก็คิดว่าอนาคตจะได้บวก สองจุดห้า นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยเงินเดือนสุดท้ายเนี่ยจะประมาณเกือบเกือบ หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาทนะครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้ เมื่อเอา ตัวอย่างทั้งหมดนี้นะครับ หกสิบเดือนมาเฉลี่ย จะได้ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน เมื่อมาคำนวณบำนาญก็คือเฉลี่ยหกสิบเดือนคูณด้วย สามสิบสี่จุดสองห้า หารด้วยห้าสิบนะครับจะได้บำนาญ สี่หมื่นสองพัน นะครับ สี่หมื่นสองพัน อ่ะทีนี้มาดูเคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับเคสนี้เขาบอกว่า บรรจุ สิบแปดพฤษภาคมห้าสองนะครับแล้วก็ตอนนี้เงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน คาดว่าจะตัน หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาทเมื่ออายุ สี่สิบหก ปีนะครับแล้วเขาก็บอกเพิ่มว่าจะเกษียณปีแปดเก้านะครับจากปีห้าสองมาจนถึงปีแปดเก้าเนี่ยมานั่งคำนวณก็คือเวลาราชการประมาณสามสิบเจ็ดปี นะครับเกินสามสิบเจ็ดปีเนี่ยมันจะเฉลี่ยอ่าหกสิบเดือนนะครับก็คือพออายุสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจะใช้ค่าเฉลี่ยห้าปีสุดท้ายนะครับก็คือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเนี่ยเงินเดือนเขาจะตัน หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาท เมื่อเอามาคำนวณบำนาญนะครับอายุราชการสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเราใช้สูตรลัดก็คือถ้ามันเกินสามสิบห้าก็จะคิดแค่สามสิบห้านะครับก็คูณด้วย เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ เข้าไป นะครับบำนาญคนนี้ก็จะได้ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็ลองดูตัวอย่างนะครับว่า เมื่อเราเอามาเทียบกันนะครับว่าคนแรกนะครับเงินเดือนตันก็ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ หกหมื่นเก้าพันสี่สิบ บาท แต่ว่าเพิ่งจะมาได้ตอนปีสุดท้ายนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทำให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน แต่สำหรับเคสนี้นะครับเงินเดือนตันตั้งแต่อายุ สี่สิบหก ปีนะครับแล้วก็ตัน ห้า ปีสุดท้ายด้วยนะครับเมื่อเฉลี่ยออกมาเนี่ยก็จะเป็น หกหมื่นเก้าพัน นะครับทำให้บำนาญสองคนนี้เนี่ย คนแรก สี่หมื่นสองพัน อีกคนหนึ่งที่ตัน ห้า ปีก็คือ สี่หมื่นแปดพัน นะครับต่างกันอยู่ หกพัน บาท นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> สำหรับการคำนวณเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าเคยสังเกตไม่ใช่สิเคยคำนวณของตัวเองไหมว่าเงินเดือนจะตันที่เท่าไหร่ตันหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างบางคนบางตำแหน่งสายงานเนี่ยการคำนวณอ่า อะไรนะครับเงินเดือนขึ้นเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับแต่บางหน่วยงานก็อาจจะขึ้นเยอะอย่างผมเองนะครับก็ไปนั่งดูเป็น เงินเดือนแบบขั้นนะครับก็คือเมษาได้ครึ่งขั้นตุลาได้หนึ่งขั้นปีละขั้นครึ่งนะครับ พอไปนั่งนับช่องนะครับแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ย ก็อายุประมาณห้าสิบปีก็ตันนะครับอายุห้าสิบปีก็ตันพูดง่ายๆคือห้าสิบปีตันแล้วก็ทำงานอีกห้าปีก็จะทำให้เงินเดือนเฉลี่ยสุดท้ายเนี่ยเต็มแม็กละนะครับผมก็มองว่าเฮ้ยตอนที่เราอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ที่จะออกไปใช้ชีวิตนะครับออกเร็วขึ้นสักห้าปีแต่เราก็ต้องไปดูแล้วว่าเฮ้ยเงินมันพอใช้ไหมลูกเป็นยังไงเรียนจบหรือยังบ้านผ่อนหมดหรือยังก็ต้องไปดูภาระณตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยกกันมาให้ฟังคร่าวๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆนะครับก็คือ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า เหตุผลทำไมเขาถึงใช้เฉลี่ยหกสิบเดือนนะครับ ไม่ใช้เงินเดือนสุดท้ายนะ ลองคิดดูนะครับ ลองคิดเล่นๆแล้วก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยสำหรับผมเองนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือ เพื่อนๆเห็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าคนที่เงินเดือนขึ้นเร็วแล้วก็มาตันจะได้บำนาญมากกว่าคนที่เพิ่งขึ้นมาถึงนะครับดังนั้นผมก็มองว่าการใช้เฉลี่ยหกสิบเดือน มันทำให้ข้าราชการน่ะ ที่เขาเรียกนะครับที่เงินเดือนขึ้นเร็ว นะครับ มีโอกาสมากกว่ามีโอกาสได้บำนาญมากกว่าพูดง่ายๆคือ เขาคิดว่าทำแบบนี้จะทำให้คนดีคนเก่งนะครับคนที่ตั้งใจทำงาน ได้บำนาญมากกว่าเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ข้าราชการน่ะ ตั้งใจทำงานนะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับพูดเรื่องนี้ทีไรเนี่ยมันจะต้องมีคนมาแย้งว่าไม่จริงหรอก เพราะว่าที่ผมเห็นเนี่ยมีแต่พวก พวกที่อะไรพวกสายเซิร์ฟ <laughs> พวกดูแลนายงานการไม่ทำอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ย ผมมองว่ามันก็น่าจะมีแหละแต่มันก็คงไม่เยอะนะครับ เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะหน่วยงานนั้นน่าจะไม่มีผลงานนะครับและคนก็คงจะย้ายออกกันหมดคนดีๆเก่งๆก็ย้ายออกกันหมดดังนั้นผมมองว่ามันคงจะมีแต่ไม่เยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่ทำงานดีทำงานเก่งแล้วก็เจริญเติบโต ก็น่าจะมีเยอะกว่านะครับดังนั้น ถ้าท่านคิดว่าจะไปเป็นพวกสายเซิร์ฟดูแลผู้บัญชาและคิดว่ามันจะได้ดีก็ก็เชิญนะครับ ผมว่ามีไม่เยอะหรอกที่จะได้แบบนั้นแต่ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยตั้งใจทำงานแล้วก็ทำตามที่รับหน้าที่ทำให้ดีที่สุดนะครับรู้หน้าที่ไม่เป็นภาระไม่ใช่ถึงเวลาต้องให้คนเขาคอยบอกคอยสั่งซ้ายหันขวาหันนะครับคิดว่าเฮ้ยอะไรที่ควรทำหน่วยเรามีภารกิจอะไรแล้วก็คิดนะครับให้ผู้บัญชาเนี่ยไว้วางใจผมคิดว่าแบบนี้จะมีโอกาสได้มากกว่านะครับก็ลองดูนะครับ <laughs> ชอบช่องทางไหนก็ว่ากันไปดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้นะครับสำหรับพรบตัวนี้ถ้าถ้าท่านไปดูในหมายเหตุนะครับที่เขาบอกว่าเจตนาของการออกกฎหมายเนี่ยเพื่อส่งเสริมการออมเพื่อพัฒนาบุคลากรผมมองว่าเป็นไปได้การที่เขาใช้เฉลี่ยหกสิบเดือนเพื่อต้องการให้คนเก่ง นะครับคนที่มีผลงานคนที่ได้รับความไว้วางใจ โตแล้วก็ได้รับบำนาญมากกว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดเป็นการส่วนตัวสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ